การจัดซื้อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐในมาตราแปดนะครับก็คือว่าต้องตรวจสอบได้ไม่ต้องกลัวสสไอไปตรวจสอบท่านอินฟูท่านอินท่านต้องได้รับการตรวจสอบนะฮะเพราะเป็นไปตามกฎหมายนะครับนะไม่ใช่นะครับนักการเมืองรังแกประชาชนเขากำลังตรวจสอบว่าคุณได้งานได้อะไรแบบไหนและผมเชื่อว่าสสไอได้มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว นะครับแล้วก็ต้องให้ท่านตอบท่านได้งานยังไงรู้จักใครในกระทรวงเกษตรไหมเพราะโดยทั่วไปถ้าท่านรู้จักผู้บริหารระดับสูงเนี่ย นะมันจะมีปัญหาขัดกันเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่าในฐานะที่ผมเป็นทำงานให้ บริษัทขนาดใหญ่ นะครับถ้าท่านรู้จักผู้บริหารระดับสูงเนี่ย นะครับ ท่านก็โปร่งใสหรือไม่ก็ต้องไปตอบนะฮะนะครับเข้าใจนะ ดูกฎกระทรวงนะกฎกระทรวง นะครับกฎกระทรวงเขาบอกอะไรนะครับ กฎกระทรวง อะไรเนี่ยนะครับยี่สิบสามสิงหาหกสิบเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้าง มีวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างไม่เกินห้าแสนบาทก็ให้ใช้วิธีการเจาะจงจิ้มเลย เนี่ยเอาคนเนี้ยอยากได้คนเนี้ยอยากได้คนจิ้ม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 ห้าแสนห้าแสนห้าแสนเงินใครครับเงินกูเงินภาษี นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ตรวจตรวจสอบครับ นะครับเพราะฉะนั้นการที่อินฟูมาถามว่าสสไอเนี่ยทำไมรังแกประชาชนหรืออะไรต่างเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนไหมครับอืมนะครับอืมนะครับและก็อยู่ในหมวดสองที่ผมรายงานไปแล้วว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริตเพื่อให้เกิดความโปร่งใสหน่วยงานของรัฐภาคประชาชนต้องช่วยกันตรวจสอบการทุจริตและมีข้อตกลงคุณธรรมตามนะตามมาตราสิบหกและมาตราสิบแปดเพราะฉะนั้นการตรวจสอบอินฟูถูกต้องแล้วครับ ไม่ใช่สสรังแกประชาชนสสทำงานให้คุ้มกับเงินภาษีไม่ใช่นั่งอวยรัฐบาล นะครับย้ายพรรค ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมสนับสนุน นะครับส่วนอินฟูทำประโยชน์แก่ประเทศชาติรับเงินบริจาคมาเอาไปช่วยเหลือทหารก็เป็นเรื่องดีแต่คนละส่วนกับการที่ท่านได้รับผลประโยชน์จากรัฐ จะต้องได้รับการตรวจสอบจะต้องไม่ไปอะไรต่างๆนะครับก็เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อีกยาวไกล นะครับและถ้ารื้อระบบนี้ได้เนี่ยต่อไปเนี่ยอย่างสมมติว่ากรณีอินฟูเนี่ยไปรับงานไม่เกินห้าแสนเนี่ยต่อไปเนี่ยนายกอบจอบตต่างทั่วประเทศมันทำเหมือนกันหมดนะครับเราต้องตื่นตัวแล้วใครที่ได้รับความเสียหายผู้ประกอบธุรกิจอะไรต่างๆก็สามารถไปร้องเรียนปปชฟ้องศาลทุจริตได้ นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยเราเลือกสสเข้าไปแล้วเนี่ยต้องทำหน้าที่ให้ให้คุ้มภาษีไม่ต้องกลัวทัวร์ลง ประชาชนเนี่ย อาจจะวิพากษ์วิจารณ์สสไอเพราะอะไรครับเพราะบางครั้งเนี่ยมาอินฟูเนี่ยเขามีคนติดตามมาก นะพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ติดตามเนี่ยกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างจะได้รู้ไง เดี๋ยวจะได้รู้ครับพี่น้องประชาชนผมบอกแล้วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศถ้าใครยังไม่ตาสว่างหรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ถาม Google ถาม ChatGPT เอ ไอ มันจะบอกเลย เออ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังติดตามต่อไปเพราะนั้น การขับเคลื่อนการตรวจสอบของสสไอเนี่ย เขาถนัดเรื่องการตรวจสอบการใช้งบประมาณอยู่แล้ว ส่วนที่เขาถามไปยังอินฟู ให้โยงไปถึงท่านนายก แล้วก็โยงไปถึงท่านรองนายกนะอันนั้นเขาก็ทำงานส่งต่อให้กับรังสิมันต์โรมเพราะเขาอยากจะคุยกับ นะครับท่านรองนายกเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ ว่าท่านมีข้อมูลอะไรบ้างนะนะครับเขาอยากจะได้ข้อมูลเพื่อไปป้องกันและปราบปรามสแกมเมอร์ในประเทศไทยเพราะนี่ทั่วโลกเขาตื่นตัวเพราะ ปัญหาที่แท้จริงชายแดนไทยเขมรก็มาจากเรื่องสแกมเมอร์เรื่องผลประโยชน์ของสมเด็จฮุนเซน นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาครับและคอยดูนะครับงานตรวจสอบอินฟูเนี่ยนะ นะครับ ซึ่งเป็นสะพานนำไปสู่ทั้งนายกรองนายกนะและปัญหาชายแดนเนี่ยและก็ปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยยังไปอีกยาวไกลไม่ต้องห่วงครับท่านอินฟูไม่ต้องห่วงครับเขาตรวจสอบแน่แล้วไม่มีใครกลัวอินฟูหรอกครับ นะครับไม่มีใครไม่มีใครกลัว นะครับนะเขาเขา เขาจะตรวจสอบลึก นะครับโดยเฉพาะมูลนิธิอะไรต่างๆที่รับบริจาคเนี่ยเอาเงินไปช่วยเหลือประชาชนตรวจสอบครับเพราะเท่าที่ผมทราบมาไม่มีชื่อไม่มีชื่อท่านเป็นกรรมการในมูลนิธินะเท่าที่ทราบน่าจะมีกรรมการสามคนและพวกนี้ก็มาจากแล้ว ลูกน้องของสื่อใหญ่นะครับลูกน้องของรายการดังเป็นคนจัดเตรียมตั้งมูลนิธิกับท่าน นะท่านจึงไม่รู้เลยรับรายรับรายจ่ายเข้ามูลนิธิเท่าไหร่เท่าที่ผมทราบมานะ นะครับถ้าไม่จริงก็ช่วยโต้แย้งด้วยเท่าที่ทราบนะมูลนิธินี่ไม่มีชื่อท่านนะ นะครับ ท่านโพสต์อย่างเดียวแปะลิงก์กสิกรอย่างเดียวนะเท่าที่ผมทราบนะ มีทีมงานของรายการดังเป็นคนจัดทำมูลนิธิให้ท่านเสร็จนะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นสื่อ นะครับแล้วก็คนถอนเงินเบิกเงินเท่าที่ทราบไม่น่าใช่ท่านนะท่านจึงไม่รู้นะมีเงินเข้ามูลนิธิเท่าไหร่เพราะท่านท่านไม่ได้ทำคนเดียวท่านมีทีมงานเป็นสื่อใหญ่ นะครับสื่อใหญ่เลย นะครับแล้วคนถอนเงินเนี่ยสามคนก็ไม่ใช่ท่านนะเท่าที่ทราบนะ เออท่านไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้น ผมยังสงสัยเลยมีคนถามว่าเอ้ามีเงินเข้ามูลนิธิเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบเลยก็ท่านจะไปทราบได้ไงก็ท่านโพสต์อย่างเดียวแล้วก็แปะลิงก์กสิกรแต่ว่าคนที่มีอำนาจฝากถอนโอนย้ายเป็นเป็นลูกน้องของรายการดัง นะเออนะครับ อ่าถ้าไม่จริงให้โต้แย้งเลยนะเท่าที่ทราบเป็นแบบนั้นนะท่านท่านเลยไม่รู้ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ นะครับนะเข้าใจว่าท่านไม่ได้ได้เกี่ยวข้องกับการถอนเงิน นะครับเพราะว่าท่านมีทีมงาน นะแล้วพวกนี้ก็เป็นสื่อด้วยนะนะครับแต่พูดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะตกใจนะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับไม่มีเลยเท่าที่ผมทราบนะนะครับไม่มีชื่อท่านนะท่านไม่ได้เป็นคนถอนเงินอะไรต่างๆนะนะถอนเงินก็ต้องสองในสามก็ก็ก็เป็นทีมงานของรายการดังนะ แต่เป็นคนดูแลให้ท่านตั้ง จัดการหมดนะครับนะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ นะครับนะลองไปลองดูจริงไหมนะผมรู้ว่าท่านไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องในมูลนิธิเลย คนก็เข้าใจว่าท่านเป็นเจ้าของมูลนิธิแต่ความจริงเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย นะท่านไม่มีชื่อในมูลนิธิเลยนะจุกรู จุกรูไม่มีเลยครับ นะอ่า อ่าแต่ถ้าถามว่าท่านมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมีครับ ท่านมีส่วนช่วยทหารสร้างถนนสร้างอะไรดีนะแต่ว่า ฝากสสไอนะไปดูนะครับ ว่าคนที่ตั้งมูลนิธิให้กับอินฟูคนนี้เป็นใคร นะครับรายการไหนเป็นเจ้าของรายการคงไม่รู้หรอก เจ้าของรายการไม่รู้ นะว่าลูกน้องเนี่ยไปทำมูลนิธิให้กับท่านอินฟูแล้วก็ไม่มีชื่อเลยแต่เวลาท่านโพสต์ทีไรท่านก็คนก็เข้าใจว่าท่านเป็นเจ้าของมูลนิธิความจริงท่านไม่มีชื่อเลยถ้าที่ผมทราบมานะท่านเลยไม่รู้ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ นะ คนก็เลยสงสัยว่าท่านเป็นตัวจริงหรือเปล่า คนก็เริ่มสงสัยว่าท่านเป็นตัวจริงหรือเปล่ายังไงนะแต่ว่า เท่าที่ติดตามผลงานท่านก็ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือทหารนะอย่างน้อยๆก็เปิดซาวผีอะไรต่างๆขับไล่เขมรอะไรต่างๆช่วยเหลือคนมาเยอะท่านก็ก็เป็นคนดีนะแต่ว่า เออลึกๆแล้ว ที่กระทรวงมหาดไทยนายทะเบียนนะท่านจะรู้เลยว่าใครเป็นคนตั้งมูลนิธิ นะใครเป็นคนถอนเงินโยกเงินเข้าออกเนี่ยที่ที่ท่านอินฟูบอกว่าออกไปประมาณร้อยกว่าล้านเนี่ย ผมว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องการถอนเงินก็อยากจะถามว่า คนที่เป็นเจ้าของมูลนิธิแท้จริงคือใครครับ นะครับนะผมเนี่ยก็น่าจะได้ข่าวมาแล้วกัน ผมว่าสสไอ้ทำต่อดีกว่า พี่เดก็ ชี้เป้าแค่นี้พอละ ชี้เป้าแค่นี้ นะครับสสไอ้ไปทำต่อไปดูนะครับว่าอินฟูคนนี้ใช่เจ้าของมูลนิธิไหม แต่ที่ผมทราบมาท่านไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะนั้นที่ท่านบอกว่าไม่เลยผมไม่เคยเอาเงินไปใช้ส่วนตัวเลยถูกแล้วครับเพราะท่านไม่มีอำนาจในการถอนเงินหรือเปล่าท่านไม่ได้เป็นกรรมการมูลนิธิหรือเปล่าลองไปลองดูสิครับสื่อครับผมว่าสื่อที่สนับสนุนท่านอินฟูเนี่ยมีหลายช่องนะ ท่านลองลองไปตรวจสอบดีว่าเออลองดูดูนะลองดูนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอินฟูพูดเนี่ยบอกว่าท่านไม่เคยเอาเงินมูลนิธิไปใช้เนี่ย นะครับจริงนะเพราะว่าท่านไม่ได้มีอำนาจในมูลนิธินะและท่านก็ไม่ได้เป็นเจ้าของมูลนิธิ แต่ว่าสิ่งที่ท่านโพสต์มาเนี่ยคนเข้าใจว่าท่านเป็นเจ้าของลองไปดูนะผมเชื่อว่าท่านอินฟูเป็นคนดีนะร้อยเปอร์เซ็นต์คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์และท่านเป็นคนใสขาวสะอาดเชื่อผมเนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมานะ นะครับ เออนะครับลองไปตรวจสอบแล้วนะผมได้ข่าวมาเป็นข่าวลือแว่วๆมานะ จุกรูลองไปดูข่าวแว่วๆมานะสื่อควรจะไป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 ถามนะใครเป็นเจ้าของการถอนเงินอะไรต่างๆนะแล้วใครเป็นคนเอากระดงกระดาษส่งให้ท่านอินฟูมาโพสต์นะใครล่ะ ส่งมาจากไหนไปดูข้อมูลทางไลน์เนี่ยกระดาษ เจ็ดพัน แผ่นเอามาจากไหนล่ะใครล่ะท่านอินฟูจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ นะถ้าจะถามเรื่องการเสียภาษีของท่านอินฟูต้องไปดูบริษัทของท่านบริษัทของท่านที่ไปรับงานกระทรวงเกษตรต้องไปดู นะไปดูและไปดูด้วยบริษัทของท่านเกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิ เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าลองไปดูนะ นะครับผมว่าสสไอนะก็ไปลองไปตรวจสอบต่อนะพี่เดก็ชี้เป้าแค่นี้แต่ผมยืนยันว่าท่านอินฟูเป็นคนดีเป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดิน แค่นี้ นะครับชัดเจนนะ เออนะนะฮะชี้เป้าให้แค่นี้แล้วกัน ทุกคนเป็นคนดีครับรักชาติรักแผ่นดินกันทั้งนั้น สวอังคณาก็รักชาติ นะครับทุกคนรักชาติพรรคส้มก็รักชาติพรรคน้ำเงินก็รักชาติเพื่อไทยก็รักชาติทุกคนรักชาติหมด นะครับก็ท่านท่านลองไปดูเพราะฉะนั้น การเปิดประเด็นของสสไอเนี่ย ประเทศชาติได้ประโยชน์ เราจะได้มาลื้อระบบการจัดซื้อจัดจ้างจะได้รู้ว่าโอ้ยงบประมาณไม่เกินห้าแสนบาทจิ้มใครก็ได้ นะครับหัวคะแนนก็ได้ นะพรรคพวกตัวเองก็ได้โอ้โหเงินเงินภาษีทั้งนั้นนะออกไปจาก เงินภาษีนะต้องไปอยู่กับพวกหัวคะแนนคนใกล้ชิดญาติสนิทลูกน้องนักการเมืองอันนี้พูดเนี่ยผมเอ่อพูดกว้างๆนะ ผมคิดว่าผมเสียภาษีนะเป็นเป็นคนไทยนะผมต้องกล้าพูดแต่ผมไม่บอกว่าใครผิดใครถูกนะ นะครับเพราะฉะนั้นลองลองไปทำต่ออย่าให้มันจบนะ นะครับเออไอ้รักชนกอย่าให้มันจบเดินต่อครับเราจะได้รู้เลยอ่ะ นะครับได้รู้ นะครับนะเข้าใจนะ เอ่อนะครับก็ น่าจะพอแค่นี้แล้วมั้ง อืมนะครับใครจะมีอะไรถ้าถามก็ถามมานะ นะครับเอ่อนะฮะนะครับเนี่ยศรีสุวรรณอ่ะตามไป เรื่องไกลลองไปตรวจสอบดูนะเออนะครับลองไปดูนะ นะครับเออนะ นะครับลองตรวจสอบดูอ่า นะครับเออนะครับอืมมีคนถามว่า รายการไหนโอ้ยอย่าไปยุ่งอะไรเขาไม่เกี่ยวเจ้าของรายการไม่รู้เรื่องผมเชื่อเลยเขาไม่ยุ่งหรอก นะแต่เป็นพวกทีมงาน นะ <coughs> ครับอืม นะครับอ่าลองดูนะลองไปดูนะอ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าพี่เดอ่า นะครับขอบคุณครับ นะครับนะว่ากันไป อืม นะครับ มีอะไรบ้างครับนะนะครับเพราะฉะนั้น นะครับการทำงานของสสไอก็ควรได้รับการชื่นชม นะครับอ่านะนะว่ากันไปครับ นะครับได้ความรู้ครับขอบคุณครับโดยเฉพาะจัดซื้อจัดจ้างนะ เรากำลังทวงเงินของแผ่นดิน ทวงเงินแล้วก็ต่อไปก็ไม่ให้มีการไปไปไปจัดซื้อจัดจ้างแบบจิ้มไม่เกินห้าแสนนะครับนะอืม นะว่ากันไปนะฮะ ตรวจสอบไม่พบแล้วใครรับผิดชอบเออเออ นะครับอ่า อืมนะครับงานนี้อินฟูก็ว่ากันไป นะลองดูนะครับอยากให้เขาบอกมาว่ามูลนิธิใครเป็นเจ้าของ จริงๆแล้วเขาคือใคร เจ้าของมูลนิธิเขาคือใครเอาเอาเอาจริงๆเลยคือใครนะ นะครับอ่านะอืมให้ความรู้นะจัดซื้อจัดจ้างนี่แม่งโอ้โหถ้าสมมตินะสมมติเป็นเรื่องสมมติสมมติมีการทุจริตนะเอื้อประโยชน์กันเอ้ามึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กูมึงเป็นลูกน้องกูหาเสียงให้กูทำให้กูดังนะครับอ่าก็เอามาเดี๋ยวกูจ้างมึงห้าแสนนะเงินนะพูดหยาบๆว่าเงินท่านหรือเปล่าครับแต่เงินภาษีนะ นะครับเข้าใจนะอันนี้คือคนไทยต้องตาสว่าง อืมอืมนะครับ ไม่เจอรายชื่อมูลนิธิในเว็บไซต์กรมสรรพากรครับอ๋อไม่รู้ใครไม่รู้นะเราเราไม่รู้แต่ผมได้ข่าวลือมา อาจจะไม่จริงก็ได้มั้งลองไปดูนะ นะครับชี้เป้าให้แล้ว อ่านะครับทนายรู้แต่พูดไม่ได้มันไม่ใช่หน้าที่ของพูดเขามีคนเขาทำหน้าที่อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็เปิดเขาอะไรกันเองไม่ต้องห่วงหรอกงานนี้มันไม่จบหรอก นะครับมันไม่จบหรอกเรื่องปัญหาอินฟูกับสสไอไม่จบครับยาวครับยาวใหญ่เลยครับยาวไปถึงเลือกตั้งอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกปัญหานี้จะเป็นปัญหาหนึ่งในการหาเสียงเลือกตั้งเลยคือเรื่องงบประมาณ และก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสแกมเมอร์อันนั้นก็รังสิมันต์โรมเขาก็เอาหนักเลยครับหนักเลยเพราะอะไรเพราะว่าสแกมเมอร์ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้ว คอลเซ็นเตอร์ต่างๆเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วมันเริ่มเข้ามาอยู่นะครับพรรคการเมืองแล้วอยู่ในตลาดหุ้น นะอยู่ในอะไรต่างๆเยอะแล้ว นะครับนะมันเริ่ม เริ่มเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะอันนั้นเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆกระแทกเข้าไป นะครับบางคนถามว่าเอ้ยต้องมีหลักฐานทำไมไม่ไปแจ้งความเขาจะไปแจ้งความทำไม นะครับแจ้งความไปเดี๋ยวก็อาจจะมีประกาศมาเราได้ตรวจสอบแล้วไม่พบว่าคนนี้มีคดีเลย <laughs> จะไปแจ้งความทำไมล่ะ สมัยนี้นะครับนักการเมืองฝ่ายค้านอย่างพรรคส้มเนี่ยเขาฉลาดพอมีข้อมูลมาก็ตีแผ่ประจานผ่านสื่อกระแทกมันเข้าไปกระแทกมันเข้าไป นะครับกระแทกเข้าไปครับ เราไม่ต้องไปแจ้งความครับสมัยนี้ เราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้แค่ไหนเราไปแจ้ง เออเราแจ้งเราไปแจ้งความแล้วเชื่อมั่นได้ไหมอ่ะไปแจ้งความเอาอ่ะไอ้ผู้มีอำนาจก็รู้ข้อมูลเลยเอาอ๋อมันมีหลักฐานแค่นี้นะเออนะครับเดี๋ยวสักพักก็มีคนโทรบอกแล้วช่วยออกหนังสือรับรองความประพฤติหน่อยตรวจสอบแล้วไม่พบการกระทำความผิดหนังสือรับรองความประพฤติออกโดย หน่วยงานของรัฐ ได้ทำการตรวจสอบแล้วนายคนนี้ มีความประพฤติเรียบร้อย จุกรูนะครับมันดูแล้วครับถ้าเราไปแจ้งความมันมีหลักฐานก็ไปแจ้งความนี่เอาแจ้งความก็เป็นไงนะนะบรรดารัฐมนตรีบรรดานักการเมืองที่เป็นผู้บริหารประเทศก็เอ้าเฮ้ยดูหลักฐานนี่มันเอาหลักฐานอะไรมาแจ้งความพวกกูบ้างวะอ่ะก็เปิดเผยเราก็ประจานผ่านสื่อทีละเล็กทีละน้อย ให้มันเจ็บมันแสบมันคัน นะเออนี่ตอนนี้มันไปเช่าตึกนั้นอันนี้มันไปอยู่ตรงนั้นมันไปซื้อหุ้นพลังงานอ่ามันไปนั่งกินข้าวที่นั่นประจานทุกวัน เนี่ยพรรคส้มก็ถนัดงานพวกนี้ก็เปิดประเด็นไปประชาชนจะรู้อ๋อ พวกมึงเป็นแบบนี้อ๋อทำไมพรรคการเมืองพวกมึง คนเข้าพรรคกันเยอะจังวะอ๋อมึงเอาเงินที่ไหนมาซื้อตัวสสวะแม้ขนาดพรรคเพื่อไทยยังบอกเลยโอ้โหมันซื้อตัวสสกันหนักหัวเราเท่านั้นเท่านี้สุริยะนี่ออกมาพูดเลย นะสุริยะพูดในการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยบอก พรรคผมเนี่ยจะไปกันหมดแล้วนะภาคเหนือภาคอีสานไปกันหมดแล้วนะครับก็บอกว่าเนี่ยไม่มีการซื้อตัวกันแล้วมันเอาเงินที่ไหนมาซื้อตัวนะ นะคนก็เลยตั้งคำถามไปเอาพรรคส้มก็บอกไอ้นี่ก็สแกมเมอร์ไอ้นี่ก็สแกมเมอร์เอาเฮ้ยเงิน เงินผิดกฎหมายนี่ว่ะ อ่าอ่านะเขาก็ค่อยๆค่อยๆประจาน นะครับประจานไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาไปแจ้งความหรอกครับ นะครับมีข้อมูลก็ไม่ต้องให้หน่วยงานของรัฐให้ไปก็เป็นไงนะครับความลับก็รั่วไหลประจานทุกวันวันละชิ้นวันอะไรไปเรื่อย